นาทีสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเอา้ามึงดูน้ำแค่นี้อย่างมากมึงก็กลับไปอาบน้ำมึงเดาไงเร็วๆหรือมึงจะโดดด้วยกันกู <c oughs> บอกให้มึงไปได้แล้วส่วนน้องแก้วคะลูกเอาไงคะโดดไหม <c oughs> พี่ว่าน้องไม่ได้อยากโดดหรอกกลับบ้านดีกว่าปะ่ะหรือว่าจะโดดพี่ว่าไม่ป่ะ